พี่น้อง เบิ่งคู่รัก YB เบิ่งคู่รัก YB เขาถ่ายรูปให้กันพุ่นน่ะสิว่าเพิ่นถ่ายอั่นถ่ายแบบผู้ใดบุพุ่นไอ้เต้าขอบส่งไหมภาษาอังกฤษโอ้ยพุ่นน่ะเออเออพุ่นน่ะโอ้ยเออเออถ่ายให้กันแล้วอืมเบิ่งพี่น้องเอาคือสาใบน้ำได้เด้อนี่พุ่นน่ะเออเอาถอดออกคักๆผ้ากีมึงเอ้ยกลัวมันได้แบบหนังโป๊ <coughs> บรรยากาศดีมากเลยทุกคนอืมพุ่นน่ะมันเขาถ่ายแบบให้กันอืมอืมเอาสู้มึงเอาเด้อพยอยากเห็นเป้าโอ้พุ่นน่ะหำมันมึงเนี่ยบ่อยากอายอย่ายีจังมิดเนาะโอ้ยมึงเนี่ยมึงเนี่ยมึงเนี่ยโอ้ย เฟซบุ๊กก็จะบ่ถือบล็อกถือแบนที่พี่น้องเบิ่งแน่เบิ่งแน่โอ้ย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 อย่าแบนเด้อ Facebook เอ้ยหาสู้ให้เบิ่งก็ได้สู้ให้เบิ่งก็ได้อ่าไอ้เต้ากางเกงในภาษาอังกฤษ อืมถ่ายแบบไหมครับอืมเอาเยี่ยมเออถ่ายเออเอาใส่แว่นตาแล้ว อืมอืมเตงถ่ายเดียวถ่ายมิ้งเขาหน่อยใส่สมโอ้ยหำหำสิไปใกล้เขาโอ้ยเขาเลยสิเหม็นหำจากน้ำอาบบ่บุโอ้ยโพดโพแล้วโพดโพแล้วอืมอืมเบิ่งรูปผ่านบ่ผ่านเป็นยังไงถ่ายนี่เอาพุ่นโอ้ยโอ้ยโอ้ยบาดบิวโอ้ยอืมอืมนายแบบอืมนายแบบเกมบอลกับอ่าตากล้องสาวยายีเออพุ่นน่ะพุ่นพุ่นเออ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 ถ่ายอีกอืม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 พุ่นน่ะอืมความสุขหลายอ่าอ่าพุ่นอืมเฮ้ยเขาเล่นจนแล้วล่ะค่ะเจ้าของน่ะค่ะจะถ่ายแบบให้กันอยู่หั่นโพดโพพุ่นจะได้กับถ่ายคู่กันได้มั้ยจะได้กับถ่ายคู่กัน ลงอย่างข้างแน่แต่มันจะแหล่คนขาวๆได้จะแหล่เบิด เรามาเล่นน้ำกันสามคนนะคะอืมอืมอืมเอาเอาดีบางครั้งได้จีนทำเขาในก็ได้เออโอ้ยอืมอืมอืมยายหยีไม่ไปใส่ชุดบิกินี่ล่ะกลัวคนเห็น <laughs> แจ๊กกี้กับว่าจะใส่ชุดบิกินี่ล่ะพี่น้องเอ้ยเอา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 เล่นน้ำกันพี่น้องมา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 เล่นน้ำน้ำกันค่ะ